น้องทีเอาใหม่นะลูกนะที ทีเอาใหม่เล่นเหมือนเดิมนะ
โห วิ่งมาเหนื่อย
ปาก ยิงเลย ยิงเลย เต็มข้อ
เอ๊ะ
ตัวใหญ่ไม่ลง ไปลูกไปวิ่งลูกวิ่ง
ไปขึ้นไป
ไปจักลูกจัก
ขึ้นไปสวย
อ่าสวยลูกสวย ไปลูกไป
เยี่ยม ปักไป
ทีออกมาทีออกมาทีออกมา
เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ในช่วงของพิธีการมอบถ้วย
ไป
รางวัลนะครับ
อย่านะลูกอย่านะ
เอากล้องพลิกให้ได้ลูกพลิกให้ได้แล้วพาไปเลย พลิกให้ได้นิดเดียว
สิบสามปีสิบเอ็ดปีทีมแชมป์ทีม รองแชมป์นะครับขออนุญาตเรียนเชิญด้านหน้านี้เลยนะครับเราจะเข้าสู่ในช่วงของพิธีการมอบถ้วยรางวัลเกียรติยศนะครับ
โอ้ย
ฮะ ตอนนี้ตัวใหญ่มากอ่ะ
กระดิกยากมากเลย
อุ้ยระวังระวังระวังลูก
อุ้ย
โอ้
เอาใหม่ทีเอาใหม่ลูก เวลาเวลามีอีกเยอะเอาใหม่ลูกเอาใหม่ครับเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
นิดนึงครับ
สู้สู้
มามาช่วยตรงนี้นิดนึง
เส้นส้มก็บอกเห็นแล้วเนี่ย ใช่ ตรงกรอบตรงกรอบ
ทีมเลยนะครับเชิญเลยครับ นะครับรุ่นสิบเอ็ดปี
เยี่ยมเยี่ยมมาก
ทีมรองแชมป์ครับทีมแชมป์ นครับ สิบเอ็ดปีทีมทันครับ ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับและก็รุ่นอายุไม่เกินสิบสามปีนะครับทีมแชมป์ได้แก่ทีมทัน
ทีขึ้นไปลูก ทีขึ้นไป
และทีมรองชนะเลิศได้แก่ทีมเทพศิรินเชียงใหม่นะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญนักฟุตบอลทั้งสองทีมนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
และในโอกาสนี้นะครับ
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
เราได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการ
โอ้ปาร์คเอาแล้ว
ป้าทำไมไม่เคลียร์ล่ะวู้
จังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งเป็น คณะกรรมการบริหารของสมาคม ครูอำเภอเชียงดาวด้วยนะครับ
ไปแล้ว โอ้ย
และที่สำคัญท่านก็ยังได้รับบทบาทคณะกรรมการ ผู้ตัดสินนะครับของสมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยนะครับ
ในห้อง
แล้วก็ได้รับเกียรติจากท่านผอ.วิรชัดนะครับ
ไปก่อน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 
สุทธิพัฒน์นะครับผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านดอนอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
มาลูกมา
โอ้ย
เทียมยะออกครับ
เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ครับเอาใหม่ไม่เป็นไร
ทีมสิบเอ็ดปีนะครับ รองแชมป์อยู่ที่ไหนครับรองแชมป์
ใจเย็นๆลูกใจเย็น
ทีมทันครับเรียนเชิญนะครับ สิบสามปีด้วยนะครับขอความร่วมมือนิดนึงครับ
ไปลูกไปไปยิง
เราจะได้เข้าสู่พิธีการนะครับ
ยังไม่ออกยังไม่ออกเอออ๋ออ๋อต่อลูกใส่เลยลูกใส่เลยญาติเอาใส่
ยิงเข้ากล้องยิงสิเข้ากล้องยิงไอเดน ยิงวู้
นั้นตัวใหญ่เกินอ่ะ เบอร์ห้าตัวใหญ่มากเลย
กล้องลงมาลูกกล้องลงมา
ทีมทันเชิญตรงนี้ครับรุ่นสิบสามปีเชิญครับ
มันมันมีตัว
ตรงนี้เลยนะครับไวนิดนึงนะครับ
ตัวเก็บบอลอะ
ท่านประธานมาคอยเราอยู่นะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับเทพศิรินทร์ครับเชิญครับผม ทีมทันมาด้านนี้นะครับทีมชนะเลิศ
กำแพงด้วยลูกกำแพงด้วยน้องพี่ยิงกำแพงเลย
อ่าครับพร้อมนะครับเราจะขออนุญาตเข้าสู่ในช่วงพิธีการมอบถ้วย นะครับรางวัลเกียรติยศพร้อมเงิน ทุนการศึกษานะครับในการแข่งขันฟุตบอ
เอาใหม่กล้าเล่นกล้าเล่นลูก ทีจะไปทีจะไป
ซึ่งวันนี้ได้ทำการแข่งขันใน
อย่ายืนดู
เอาเลยลูกเอาสกัดเลยลูกสกัด
ถึงดิ วิ่งไปที่บอลดิออกแล้ว
กล้องเดินบนเดินบนเลยไม่ท้อไม่ท้อ
สู้ลูก
บอลมีเวลาอยู่กล้องบอลมีเวลาอยู่เล่นไป
ยังได้อยู่ลูกยังได้อยู่ไป
อ่าเรียบเส้นไปเรียบไปเรียบไปเลย
ค่อยไป
เรียบเส้นไปเลยปาร์คเรียบเส้นเลย
ค่อยไป
กล้องกล้องมา
ไปลูกไปลูกไปไปลูกไป
เยี่ยมกล้อง เยี่ยมกล้องในเลยกล้องใน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฟาวดิ
เยี่ยมกล้องเฮ้ย การบอล
เอาเบาเบาจังหวะไหนอ่ะจังหวะแรกไม่ฟาวเหรอ ตาจ้าแต่ กรรมการนี่
ปักยิงปักปักยิง
เฮ้ยเราได้อะ
ปักไปยิงดิปัก
ปักทีเดียวทีเดียวที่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 ให้ปักลูกให้ปัก
โรงเรียนวชิรวิทย์ครับ
ใจเย็นปักใจเย็น อันซีนอันซีนตัวนี้ลูกมา ตรงไหมลูกตรงเลยนะ
เรียบร้อย
เยี่ยมเยี่ยม ขอแค่ตรงนะ
ปากปากไม่สูงนะปากไม่สูงนะ
เข้ากล้องพี่เข้ากล้องพี่แค่ได้ลูก
ไม่ต้องขึ้นสูง
พี่เอาใหม่นะลูกเอาใหม่เอาใหม่เล่นได้อยู่เล่นได้อยู่
เวลามีเยอะแยะเลย
มันจะได้มันจะเสีย
ปากยิง
กล้องบนกล้องบน
เลย มา
ทีมาทีมาทีมา
ไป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  เข้าแรกเข้าแรกเข้าดิ
เอเดนไม่ไม่เข้าอ่ะลูกอ๋อไม่ใช่เอเดนใครนะคินคิน
มา
เข้าบอลเลยไม่ต้องกลัว
ให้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 เร็ว
ฟองฟองแล้ว ระวัง ได้ตลอดลูก เร็ว
บล็อกไว้เอเดนบล็อก หน้าบอลนั่นแหละบล็อกหน้าบอลไว้
ประคองลูกประคองที
ช่วยกันไล่ช่วยกันไล่
ได้อยู่ได้อยู่
ทีเก็บเก็บเก็บ
ไปเร็วเออ
ขึ้นมาทีขึ้นมา
ไปเร็วลูกเร็วเร็ว
กล้องไปเลย
ไปทีมาทีไป
เร็ว
กล้องไปกล้องเยี่ยมไป
ไป
เอ้ย
สวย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  สวยสวยไปไปไป
ไปขึ้นไปแล้วขึ้นไป
ไปสวยยิง
ปัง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  เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เด็กๆช่วยกันไล่บอล
เสียงดังหน่อยนะไม่เป็นไรนะ
เก็บมาตั้งแต่เช้าละ
เสียงจะเริ่มหายแล้วตอนนี้
ได้อยู่เอเดนเอเดน เคลียร์บอลเลยลูกเคลียร์บอลเลยน้องที่ได้อยู่นะได้อยู่มีสมาธิ
เอาบอลไปวางไว้แดนเขาตลอด เอาบอลไปวางไว้
เด็กๆช่วยกันนะช่วยกันนะ
เอเดนซ้ายเอเดนซ้ายเอเดนซ้าย
ไปลูกดี
ไปไปไปเข้าเข้า
กันช่วยกัน
คนเดียว
จับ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 
บอลกับพ่อป้อมาหารตะ
ไปเร็วลูก
คนเดียว
ไปเร็วลูกเร็ว
คนเดียว
ดีไปแล้ว
เอาเอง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 
รางวัลประเภท
เข้าบอลเข้าบอลเข้าบอล
เย้ช่วยกันแล้วช่วยกัน
โอ้โหโล่ง
เลย ไป
เยี่ยม
ไปแล้วแล้ว
เร็ว
ยิงพี่ยิง
เด็กๆช่วยกันช่วยกันนะลูก
กล้องกล้องกล้องยืดลูกยืด
ไปไล่
ดูดูไล่บอล
ระวัง
ประตูอุ้ย กล้องเดินบนเลยกล้องเดินบนเลย
ไม่เป็นไรลูกนับหนึ่งแล้วนับหนึ่งแล้ว แล้วไปแล้ว กล้อง
เข้าบอลแล้วเข้าบอล ไปลูกไปไป ปากปากเลย
ประตู
กำลังคุยอยู่คุยอยู่ กำลังคุยอยู่
ไปลูก
ไป
ไปไปแล้ว ช่วยแล้วโอ้ยอย่ายุ่งปั้นแฟงนี่หนังนะ ไปแล้วลูกแล้วยิงลงแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วยิง
วชิราวิท ปากเอาให้อยู่ปากคุมให้อยู่
เอาให้อยู่นะกองหลังเอเดนปา
เอเดนปากเอาให้อยู่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรตัวใหญ่มาได้
สู้ๆลูกสู้ๆครับ
ระวัง
สู้ๆครับสู้
ไอหมูไอหมูไม่ต้องขึ้นมาสูงลูก
กล้องเดินบนกล้องเดิน
กล้องเดินบนเดินบนเลย ปากหน้าประตูเลย
ไปแล้ว ไล่แล้วไล่แล้ว
เข้าบอลเข้าบอลเข้าบอล
แล้วช่วยกัน
เข้าบอล ปากอย่าหลุดบอยปากอย่าหลุด กลางกลางช่วยกันด้วยกลาง
คินคิน
เนี่ยตัวเนี้ยว่างเนี่ยตัวเนี้ยดูเข้ามาลูกเนี่ย
โอ้ ไปแล้วไปแล้วไปไป ไปไปไปอย่าหลุดไปอย่าหลุดอย่า
ระวัง
ไปรับรางวัลลุงแดงไปรับรางวัลผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยม ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยม ลุงแดงไปไปครับ ผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมไปไปไป
คุณดอน
ลูกช่วยกัน
ไล่ไล่ช่วยกันช่วยกัน
โอ้ ไปลูกช่วยกันไล่
ช่วยกันเออช่วยกัน
สอง
อุ้ย
เข้าบอลเข้าบอลเข้าบอล
ปล่อยออก
ปากใจเย็นปากใจเย็นดูเพื่อนก่อนไอ้หมูไอ้หมูลงไป
น้องที ที
ที
บีบเข้าในหน่อยครับบีบเข้าในหน่อย
เอาไปลูกไปเร็วลูกเร็ว
ชนะเลิศ รุ่นอายุไม่เกินสิบสามปี
บอลต่อให้ปากได้เตะน้องเอามันบานออกแล้วก็อันเนี้ยกลางมันจะโล่ง
ดูดูดูคุมคุม
ช่วยกันไล่ช่วยกันไล่อุ้ยระวัง ระวังลูกระวัง
ปากไปเลยปากไปเลยโอ้เบย
ไปลูกช่วยกันช่วยกันดีดี
เข้าบอลเข้าบอล
ระวัง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่เป็นไรเอาใหม่
ไม่เป็นไรลูกเอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่นับหนึ่งครับนับหนึ่ง
เอาใหม่ลูกไม่เป็นไร
เอาไหม ปาก ดงดงปากสูงสูง ปากสูงสูง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แดง
ครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ทีมแชมป์ในรุ่นสิบสามปี
ปากหัวปาก
ช่วยกันช่วยกันดี ไปลูกไล่ไล่ไล่แล้ว
ทีเก็บบอลที เก็บเก็บ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเร็วเร็วไป
ยิง ยิงสิลูกโอ้ยจะล็อกไปไหนยิง
โอ้เบยหานี่ยิง
เอาเลยยิงที ทียิงเลยทียิง
โอ้ หานี่เว้ย
เยี่ยม
เอาใหม่ลูกช่วยกันใหม่เอาใหม่
ปากปาก
ปากปากลงปากลง
เลย ระวังกล้ามหัว
มาแล้วดูแล้ว แฮนด์บอลกับเป้ายังได้ก็มี
ไปกล้อง
เข้าบอลเข้าบอล
เข้าบอลเลยลูกเข้าบอลแล้ว
เข้าบอล
เร็วเร็ว
ปักไม่พวดปักไม่พวด
ปล่อยปล่อยออกไป
ปักปักเขาดิ
ปาเข้าเร็ว
เฮ้เฮ้เฮ้
อ้าวเอ
พ่อกองเยี่ยมมากลูก